สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะค
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ะ
ผม
ค่ะ
จากประเด็นร้อนที่ว่าอาจารย์เต้ยเนี่ยซุกเด็กเป็นยังไงคะ
โอ้โห
โหเรื่องซุกเด็กเหรอเอาจริงพูดได้เหรอ
นั่นน่ะสิ
พูดได้ใช่ป่ะเอาเอาเป็นว่าเท่าที่พิมพ์เห็นนะตั้งแต่มาอยู่กับพี่เต้ยอะเกินสิบอะ
เออเกินเลยเห
อืม
จริงคือเยอะเนาะก็เคยเห็นเยอะใช่ป่ะเคยเห็นเหมือนกัน
รอ
น่าจะเกือบร้อยเกือบร้อยเกือบร้อยเป็นร้อย
บ้า
เป็นร้อย
จริงเหรอเป็นร้อยเลยเหรอ
เฮ้ยแต่อันนี้คุณมาจากสำสำนักข่าวไหนเนี่ย
เออ
ทำไมถามคำถามแบบนี้
เออไปเอามาจากไหนคะแสดงว่าต้องมีวงในแหละ
มีคนบอกว่าเห็นอาจารย์เต้ยออกมาจากโรงแรมนี่เป็นโรงแรมเดียวกับที่มีประเด็นหรือเปล่าคะ
วิเท่าที่พิมเห็นอะมาถึงบ้านเลยนะแต่ว่า
หุยจริง อ่ะฮะ
ก็เคยเห็นแบบออกจากโรงแรมก็มีเหมือนกันบางทีอะ
ยังไงคะยังไงคะ
จริงจริงๆค่าโรงแรมเนี่ยก็ถ้าล่าสุดเลยนะ
อืม อืม
มีอยู่ที่เดียวเลย
อืม
ข้างๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อ๋อ
อืม
พูดพูดได้ไหมอ่ะ
แหม
พูดเลยค่ะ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 
แหม บอกมาซะข้างๆฟิวเจอร์พาร์คแล้ว
โนโวเทล
โนโวเทล
โนโวเทลรังสิตใช่
ใช่ ห้องใหม่กริบแอร์เย็นเชียบที่เพิ่งเปิดใหม่
ใช่
ช่วงเวลาที่เข้าไปนี่ได้ข่าวว่าหลายชั่วโมงนี่จริงไหมคะ
โหหลายชั่วโมงนะนานมากเลยนะ
นานดีก็เข้าตั้งแต่ยังสว่างเลยออกมาอีกทีก็มืดอะ
ใช่
มืดเลยอ่ะ
ตั้งแต่วันนั้นที่พิมเคยเห็นที่เราจำได้ป่ะเราไปฟิวเจอร์กันแล้วแบบขับผ่านเห็นรถพี่เต้ยอะเลี้ยวเข้าไปพอดีบ่ายโมงแล้วออกมาอีกทีคือสามทุ่มอะ
บ่าย อือฮึ ใช่เช้ายันมืดเลย
ใช่ใช่อืม
อือฮึ
ที่ว่าเสร็จห้านาทีนี่ยังไงล่ะครับ
เฮ้ย
โหจริงๆก็หลายรอบนะ
เฮ้ย
หลายรอบเลยแหละ
หลายรอบ
เออ
คือ
หลายรอบเลย
แบบเข้าไวออกไปเข้าปุ๊บเสร็จปั๊บแล้วเข้าต่ออย่างเงี้ย
เข้าปุ๊บเสร็จปั๊บเข้าปั๊บ
ใช่ เสร็จปุ๊บ
เข้าปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
เสร็จปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับนั่นแหละ
ได้ไหม <laughs> วันหนึ่งเนี่ยก็ตั้งแต่บ่ายโมงนั่นแหละจนไปถึงสามทุ่มอ่ะก็คิดดูว่าได้กี่รอบ
โอ้โหทั้งวัน
อืม
และประเด็นเรื่องที่อาจารย์เต้ยชอบสั้นและขยันซอยนี่โค้ชก๊อฟมีความคิดเห็นยังไงอะคะ
เฮ้ย
จริงๆเนี่ยเป็นท่าถนัดของเขาเลยนะ
<laughs> จริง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 
นะ แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้มาจากพี่เต้ยด้วย
เอ็งได้เรียนรู้มาด้วยเหรอ
ใช่
บ้า
ก็เลยรู้สึกชอบเหมือนกัน
ชอบแบบ
สั้นๆขยันซอย
ขยันซอย เออ
เวลานี่ซอยนี่โอ้โหทียิบ
<laughs>
พริมกันเลยทีเดียว
เอออันนี้ confirm นะคะเอ้ย
อืม แล้วผม ผมก็คิดว่าพี่ๆทุกคนก็ชอบ
อันนี้เรากำลังพูดถึงประเด็นอะไรกันอยู่อะคะ
หมายถึงเทรดสด BUBI ครั้งที่ ห้า เทรดสั้นลั่นไกไป TP หรือเปล่า ที่จะพาทุกคนเข้าไวออกไวปิดจบภายใน ห้า นาที และถ้าทุกคนชอบซอย ไม้แบบเต้ยต้องมาเจอกันที่ Novotel รังสิตวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม เวลาบ่ายโมงถึง สามทุ่ม รองรับจำกัดเพียง สามร้อย ที่นั่งเท่านั้น แล้วมาสด มามันพร้อมกันนะคะ